เมื่อกี้เสียสายเพิ่งไปนะครับ
แล้วทีเอ็นเอามาแล้วครับ
ไปหัวเปล่าครับเทียเอ็นมาครับ กรุงเทพฉะเชิงเทราครับ
เราก็จะถ่ายห่างๆกันตรงนี้ครับเราจะไม่ไปใกล้สถานีมาก เนื่องจากมันโควิดนะครับเราต้องระวังตัวนะ
โอเครถมาใกล้ก็ไม่ต้องมาไม่ต้องครับ มันเนี่ยครับเมื่อกี้เสียสายหนึ่งศูนย์หนึ่งก็จะเกิดอุบัติเหตุแล้วครับ
เพราะว่าหมายเลขหนึ่งหนึ่ง
ผมไม่ทราบครับ
หนึ่งหนึ่งสองหกนะครับ กับ หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
คิดถึงเทียเอ็นมากครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับมีทักตู้แน่นะครับ หนึ่งหนึ่งสองหกนะครับ
ไม่เนี่ยจะมาตู้เปล่า
ถ้าถ้า ถ้าไอ้ติ๋มมัน
มาแล้วครับ
ไม่ต้องกระย้ายหรอกร้อยธรรมดา อะไรอะไร
บอกกันอยู่อยู่อยู่
ถ่ายเลยถ่ายเลยเต็มเต็มหนึ่งหนึ่งสองหกจริงด้วยอ้าวหนึ่งสองสองหก
หนึ่งสองสองหก สลับไปตัวหนึ่งอ่ะผิดไปตัวนึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หนึ่งห้าหนึ่งสองห้าเจ็ด
หนึ่งสองห้าเจ็ด
แล้วก็หนึ่งสองสามห้า
เราไปดูหน้าครับไปดูหน้าขบวนนะครับ
ไม่ไปไม่ไป
ไปไปแล้วครับ
ไม่ไป
อยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โหไม่ไป
รถมาแรงครับนี่หลักสีใหม่เลยครับคนนี้ขบวนนี้
อย่างนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ ดูอย่างนี้ก็ได้
อ่าเดี๋ยวจะมีพัดลมแล้วครับ
พี่เอา
มีพัดลมด้วยครับ รถบริการรถชั้นสามครับ
ถ่ายไปแล้ว
เป็นกสขหมดเลยครับ
ถ่ายตรงไปนี่เลย
ไม่ออกครับ
เครื่องเครื่องออก
เครื่องยนต์ทำงานแล้วครับเทียร์เล่นมันออกไปแล้วครับ
โอ้เดี๋ยว ล้อล้อหมุนแล้วครับล้อหมุนแล้ว
มันจะไปนั่งอยู่ตรงนี้วะ
บาย
สีใหม่มากครับแต่หนึ่งสองสามห้าไปทำสีมาครับ
ไปแล้ว ขยายได้ครับขยายไปครับขยายไปครับ มันก็จะมีคนมากหรอครับ
วีสามสามวีครับ
ได้ฟังวีดด้วยครับดีครับ
แม่เปิดวีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจบครับ
ทำคลิปนี้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ